สนับสนุนรายการโดย MW Wellness ตรวจเลือดหาภูมิแพ้อาหารแฝงและโลหะหนัก บูรณาการล้างพิษตั้งแต่หัวจรดปลายเท้า รับรักษาทุกโรคด้วยนวัตกรรมใหม่ไม่เน้นการใช้ยา เครื่องฟอกอากาศ Manager กรองฝุ่นละอองเชื้อโรคและโลหะหนักที่มีขนาดเล็กกว่า 0.3 ไมครอน เทคโนโลยีจากเยอรมันเพื่อสุขภาพที่ดีของทุกคนในครอบครัว Manager Water Ionizer เครื่องกรองน้ำและทำน้ำด่างในเครื่องเดียว น้ำหวานดอกมะพร้าวตรา Manager หวานน้อยค่าดัชนีน้ำตาลต่ำ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นและปรุงอาหารน้ำมันมะพร้าว Manager
ตัวผู้ตัวเมีย <laughs> นี่ที่ผมพูดเมื่อกี้นะครับ ปรากฏว่าอันนี้ตัวผู้เนาะอันนี้ตัวเมียเวลาผสมกันแล้วเมื่อไหร่มันมีตัวผู้ปลิวแป๊บเดียวครับ ติดเม็ดติดเม็ดอย่างนี้เรียบร้อย นะครับเมื่อไหร่ที่มันติดเม็ดอย่างนี้ก็คือไม่มีอะไรแล้วในสารข้างในดมมาก็ไม่หอมแล้วนะครับเมื่อมันติดเม็ดนะครับเพราะฉะนั้นข้อสงสัยของหลายๆคนก็โอเคเลยมันใช้ไม่ได้แล้วเอาไปสูบได้ไหมก็ไม่ได้แล้วมันขืนแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่มันติดเม็ดแล้วนะครับก็คือ ใช้ประโยชน์ได้แต่ว่ายังเอาเม็ดมาใช้ดีกว่านะครับ อันนี้เตรียมต้นพันธุ์นะครับผมพูดเลยไปแล้วเหมือนกันเมื่อกี้นะครับเตรียมต้นพันธุ์ก็ ทำไมมันไปไม่ถูก โอเคนะครับก็ง่ายๆครับที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้ครับว่าเราแค่เอาไปแช่ใน น้ำนะครับแล้วก็เห็นโผล่ขึ้นมาอันนี้ก็ทำเยอะเนาะเขาปลูกกันเยอะเพราะฉะนั้นพอเขาปลูกกันเยอะเนี่ย โรงเรือนต้องมาตรฐานไหมถ้ามีตังก็มาตรฐานเถอะแต่ถ้ายังไม่มีตังพอก็ไม้ไผ่ครับ พลาสติกครับ <laughs> อะไรก็ได้ครับอะไรที่มันกันได้นะครับเพราะว่าในช่วงแรกเนี่ยแสงเราไม่ต้องการเยอะความต้องการของแสงก็อยู่ที่ประมาณสัก รำไรอะครับรำไรเหมือนเพาะต้นกล้าทั่วๆไปนะครับขึ้นดีไหมขึ้นดีขึ้นอยู่กับการคัดเนาะเราแช่น้ำก่อนคืนหนึ่งแช่น้ำทิ้งไว้เลยครับ ดูก่อนว่าถ้าต้นอันไหนจมมาคุยกันต่อนะครับอันไหนที่มันลอยทิ้งเถอะ นะครับมันไม่มีประโยชน์อีกแล้วนะครับเพราะมันไม่มีMBO ข้างในละนะครับ ก็อันนี้ก็ง่ายๆครับอันนี้เผื่อใครที่จะไปทำเป็นงานของตัวเองนะครับ แต่ถ้างานรูปแบบงานบริษัทมันก็โอเคมันมีตังลงทุนนะครับ อันนี้ก็คนงานพม่าฮะนั่งเขี่ยเม็ดนะครับทีละเม็ดลงไปในข้างในนะครับเพาะก่อนเนาะแล้วก็เอาไปใส่นะครับปล่อยมันงอกไปงอกไปงอกไปเวลาให้น้ำนะครับเราใช้สเปรย์เอาง่ายที่สุดครับ นะครับในช่วงแรกก็เดินสเปรย์เอาซึ่งพื้นที่มันไม่ใหญ่ครับพื้นที่มันไม่ใหญ่มากนะครับ อันนี้ ชุดแรกเลยที่ลองทำ นะครับปรากฏว่าสิ่งที่เราทำมาก็คิดว่าเก่งอะเนาะเพราะในกล้านะครับอันนี้อายุกล้าประมาณ7วันนะครับโผล่ขึ้นมาก็เอาไปปลูกครับ ผมมีประสบการณ์ตั้งแต่ปลูกแบบ เพาะอย่างนี้ตอนแรกก็คิดว่าเฮ้ยมันดีเว้ยนะครับมันง่ายแล้วก็ปลูกได้เยอะ1ถาด1ถาดมัน114 เมตรใช่ไหมครับ แล้วครับเราเพาะเสร็จเรียบร้อยก็ปลูกมันไปอย่างเงี้ยนะครับ พอไปปลูกเสร็จเรียบร้อย นะครับ ขนมาเลยอันนี้เพาะอีกที่นึงนะครับคิดนะเพาะอีกที่นึงอันนี้ในแปลงนะครับขนมานะครับ มาใส่มาเป็นชั้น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 อันนี้ต้นที่เอามาปลูกดึงออกมาปุ๊บแล้วก็ปลูกนะครับอันนี้พวก ที่มันแคละแกลนไม่ใช้ประโยชน์ไม่ได้นะครับ คืออย่าคิดว่าทุกต้นที่เราเพาะออกมาแล้วได้ประโยชน์นะบางทีเราซื้อมา100 200 บาทใช่ไหมตอนนี้เท่าไหร่ไม่รู้ นะครับท่านต้องดูให้ดีนะครับ คือช่วงนี้เป็นช่วงสำคัญเมื่อไหร่ไม่มีเม็ด นะครับเม็ดไม่สวยต้นกล้าไม่สวยนั่นหมายความว่าอนาคตของท่านก็ไม่มีเลย นะครับจบเลยนะครับเพราะซื้อเม็ดเนี่ยคือซื้อสำคัญตอนหลังต้องเปลี่ยนวิธีคิดฮะ คนที่จะปลูก เป็น commercial เนาะเป็นระดับอุตสาหกรรมเนี่ย จำเป็นจะต้องชำตอนหลังเลยนะหลังสุดเนี่ยผมต้องชำนะครับเพราะว่าถ้าไม่ชำเนี่ยไม่ได้ ผลเสียเยอะมากเลยนะครับเตรียมต้นกล้าสุดท้ายนี่ต้องชำครับต้องให้ได้ประมาณนี้ก่อน อย่างน้อยที่สุดนะครับอันนี้เราแต่งกิ่งได้หมดแล้วนะ เราดัดกิ่งแล้วอย่างน้อยสุด8กิ่ง8 แง่มออกมา8แง่มนะครับเพื่อที่จะให้มันขึ้นมานะครับแล้วก็ปลูกนะครับไซส์นี้เลยลงกระถางไซส์นี้เลยอันนี้ไซส์นี้แป๊บเดียวครับ เดือนเดียวขึ้นถึงนี้นะ ครับเดือนเดียวนะครับขึ้นถึงนี้เลยเพราะว่ารากมันพร้อมแล้วก็อันนี้คือ1เดือนที่เราตั้งแต่เราเพาะเมล็ดนะครับคัดออกมาแล้วหรือว่าเราชำแล้ว1เดือนนะครับเพื่อที่จะให้มันอยู่ในกระถางจนกระทั่งมันพร้อมนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับอันนี้ก็เป็นส่วนที่เรา เอาชำอยู่ในกระถางครับ อันนี้เรา fimming มันเนาะเพื่อที่จะให้มันแตกหน่อข้างแตกกิ่งข้างออกเยอะๆนะครับจำเป็นต้องใช้กิ่งข้างเยอะๆเพราะว่าเมื่อกี้เราคุยกันแล้วใช่ไหมครับว่าถ้าเราต้องปลูกเอาช่อดอกเนี่ยจำเป็นนะครับเช่นเดียวกันนะถ้าใครทำปลูกเอาชาทำชาก็เหมือนกันจำเป็นต้อง fimming เพื่อที่จะให้มันมีกิ่งเยอะๆมีใบเยอะๆ ใบของ กัญชากับใบของไอยอดของมันทำกันทำชาคนละคุณภาพเลย นะครับคนละคุณภาพยอดมันจะโอเคเลยยอดเก็บตอนเช้าเก็บตอนเย็นก็คนละคุณภาพกันนะครับเก็บตอนกลางคืนก็คนละคุณภาพกันคนละเรื่องกันเลยสาร ที่มันอยู่ข้างในนั้นเป็นตัวกำหนดว่าเราจะเอาไปทำอะไร นะครับ ทำแล้วเราสามารถที่จะขายได้ดีไหมแล้วคุณภาพมันเป็นยังไงอันนี้คือเรื่องที่ต้องเข้าใจโดยรายละเอียดนะครับไม่ใช่ว่าทุกส่วนใช้ได้เก็บเมื่อไหร่ก็ได้ไม่ใช่ นะครับไม่ใช่เลยนะครับในเรื่องของพืชตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้น นอกจากเราทำ ตัดยอดแล้วครั้งแรกอันที่2เราก็ fimming เพื่อที่จะให้มัน มียอดเยอะๆนะครับออกมานะครับเล็มปลายยอดก็เพื่อที่จะให้มันแตกต่อเนาะแล้วก็การตัดไอตัวของยอดนะครับก็ประมาณใบที่3ใบที่4นับข้างบนไปนะครับเพื่อที่จะให้มัน สามารถแตกออกข้างตัดเมื่อไหร่นี่ สำคัญมากเลยครับมือใหม่หัดขับนะครับผมก็ตัดตายมาเยอะตัดแล้วเป็นโรคตัดแล้วทิ้งตัดแล้วไม่เท่ากันกิ่งออกไม่เท่ากันอันนี้คือเลยครับ ให้ดูใบนี้ฮะ ถ้าเกิดใครยังไม่นับยังนับ1 ถึง 10ไม่ถูกนะไปให้ดูใบที่มันตรงกันข้อที่ตรงกัน เมื่อไหร่เกินข้อที่4ข้อที่5ไปแล้ว ต้นกัญชาใบไอ้ข้อมันจะไม่เท่ากันละ ข้อจะไม่ตรงกันละ นะครับเพราะฉะนั้น ช่วงแรกที่มันกำลังแตกออกมาและกำลังสมบูรณ์นะครับมันก็จะได้ออกมาแบบนี้ นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราทำแล้วมันไม่ตรงกันมันไม่จะได้ไม่ได้แบบนี้แล้วเวลาเราแต่งพุ่มยาก เพราะฉะนั้นการปลูกมันไม่ใช่ปลูกทิ้งเนาะปลูกแบบสนใจตั้งแต่วันแรกเลยนะครับตั้งแต่เพาะแล้วก็ปลูกไปนะครับเมื่อใบมันขึ้นใบที่3ใบที่4เนี่ยนะครับก็อยู่ที่ประมาณอาทิตย์กว่าๆพอมันตั้งลำได้แล้วนะครับอาทิตย์กว่าๆนี่กรณีนี้ปลูกในดิน มันมีหลายแบบเนาะปลูกในดินปลูกในกระถางเดี๋ยววิธีการปลูกเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับ บางอันนะครับถ้าเราทริมไม่ดีเห็นไหมครับแล้วก็แบ่งยอดไม่ดีก็จะเป็นแบบนี้ มันขึ้นฮะแต่ว่ามันออกข้างไม่ดี นะครับออกข้างไม่ดีเพราะฉะนั้นเราทำเราตั้งแต่แรกแล้วก็ใช้เชือกปลูกประณีตนะครับ เวลาทำใส่ใจกับมันสำคัญที่สุดคือใส่ใจนะครับแล้วก็ปลูกประณีตเราก็จะได้ผลผลิตที่ดีนะครับ อันนี้อีกแปลงหนึ่งนะครับอันนี้ปลูกในกระสอบป่านนะครับทำเป็นกระสอบป่านแล้วก็ยกนะครับอันนี้ก็วิธีการให้น้ำเหมือนกันทั้งนี้การทำทรงพุ่มก็แล้วแต่ว่าเราต้องการกี่ยอดปกติแล้วเนี่ย ยอดกลางยอดในจะไม่ค่อยมีประโยชน์เพราะว่ายอดกลางและยอดในเนี่ยมันจะเป็นยอดที่อยู่บังแสงพอมันบังแสงปุ๊บเสร็จเรียบร้อยคุณภาพดอกก็ไม่ดีเพราะฉะนั้นเอาออกแล้วก็ถางให้มันกว้างที่สุดนะครับ วัสดุปลูก ผมเชื่อว่าทุกคนรู้จักกันหมดละ ดินเมื่อกี้ผมบอกได้ไหมครับตอนแรกว่าดินอะไรก็ได้ แต่วัสดุปลูกครับสำคัญ นะครับไอ้พวกนี้พิษมอสเนี่ยไม่มีตังค์ซื้ออย่าไปซื้อมัน นะครับ ไอ้กาบมะพร้าวมันถูกหน่อยใช้เยอะๆนะครับเพราะสัดส่วนแล้วแต่เราจะใช้แต่จริงๆถ้าได้1 ต่อ 1 ต่อ 1 ต่อ 1โอ้ยสวยงาม นะครับอาจจะมีใครมีเปลือกถั่วก็เอาเปลือกถั่วมาผสมด้วยนะครับมีใครมีซากพืชซากสัตว์มากใครมี ขี้วัวห้ามลืมเด็ดขาด เพราะว่าขี้วัวเนี่ยมันจะเป็นตัวปรับปรุงดินนะครับ ดินปลูกเสร็จแล้วถ้าเกิดใครปลูกในกระถางหรือปลูกในกระสอบหรือปลูกในถังอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเอามาใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับแต่ว่าท่านต้องเอาไปผสมใหม่เพราะว่าปุ๋ยที่มันค้างอยู่ตอนที่ท่านกำลังทำดอกอ่ะ ปุ๋ยเขาใส่สองสามชั้นเนาะการทำดอกมันจะค้างอยู่พอเราเอาของเก่ามาปลูกดอกมันจะออกเร็วขาดทุนอีกนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าไปขี้เหนียวทำไว้สัก 2-3 กองนะครับวัสดุปลูกของเราเวลาเอามาใช้นะครับ เทคนิคพวกนี้มันจะทำให้เราสามารถที่จะทำงานได้ง่ายนะครับอันนี้ก็ใส่ถุงธรรมดานะครับใส่ถุงดำนะครับผสมไปอันนี้กองเล็กๆเนาะจริงๆถึงเวลาต้องใช้รถไถนะครับในการผสมเพราะว่าเวลาเราปลูกประมาณสัก 40-50 ไร่เนี่ยนะครับหยอดหลุมอะไรเงี้ยเราจำเป็นที่ต้องใช้ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับอันนี้ก็เริ่ม แปลงนะครับอันนี้เตรียมดินเตรียมหลุมอันนี้เป็น คนละแบบกันเลยนะครับอันนี้ผมปลูกลงดินเลยเนาะ ปลูกลงดินเลยนะครับก็แปลงมันใหญ่เนาะเพราะฉะนั้นคนงานก็ต้องเยอะหน่อยนะครับอันนี้ใส่ รองก็หลุมไว้ก่อนด้วยปุ๋ยพวกขี้ค้างคาวพวกอะไรเนี้ยนะครับลงไปนะครับคนงานก็เดินหยอดไปหรือว่าบางแปลงนะครับต้องใส่ดินมาก pH ต่ำมากเลยต้องใส่นู่นนั่นนี่ เพิ่มเติมเข้าไปอีกเช่นกลุ่มของพวกไอ ปูนขาวปรับ pH อะไรพวกนี้ครับแล้วก็ตัวอื่นๆพวกฮิวมิกพวกอะไรเนี้ยครับที่จะเติมลงไปก็ต้องเติม นะครับเพราะฉะนั้นขั้นตอนของการดินการทำดินท่านต้องมาดูรายละเอียดของการทำดินดินแต่ละแปลงไม่เหมือนกันเลย นะครับไม่เหมือนกันเลยตอนหลังก็ต้องเปลี่ยนวิธีการครับอันนี้เห็นถุงขาวๆไหมฮะ เยอะแยะเลยนะครับอันนี้คือกระสอบดินที่ผสมเรียบร้อยแล้วนะครับกระสอบวัสดุปลูกที่เสร็จเรียบร้อยแล้วสุดท้ายนะครับ ล่าสุดเนี่ยพวกผมต้องทำก็คือ หลุมต่อหลุมฮะ เอากันหลุมต่อหลุมเลย เพื่อที่จะให้มันเหมือนกันเวลาเราจะเข้าโรงงานสำคัญมากครับ เพราะว่าทุกอย่างคุณภาพของมันดอกทุกดอกต้นทุกต้นจะต้องเป็นไงครับขนาดมันเท่ากันการเจริญเติบโตต้องเท่ากันเริ่มประณีตมากขึ้นแล้วไอ้ก่อนหน้านี้ปลูกเล่นๆโอ้โหปลูกได้ครับแบบแรกๆเนี่ยคุมไม่ได้นะแบบนี้นะครับแบบฝั่งนี้นะครับคุมยากมากเลยเพราะว่าผมปลูกต้นเล็กใช่ไหมฮะเอาต้นเล็กไปปลูกต้นขึ้นประมาณ7วันไปปลูกตอนหลังผมปรับมาเป็นต้น1เดือนเฮ้ยมันดีขึ้นแล้วคุมคุณภาพได้มากขึ้นระยะการปลูกระหว่างแถวก็เป็นอีกแบบหนึ่งครับนะครับในการที่จะให้ได้มาซึ่งผลผลิตที่ดีนะฮะ อันนี้ก็เริ่มปลูกกันไหมครับการดูแลหน้าดินปรากฏว่าแรกๆเฮ้ยไม่คลุมหน้าดินเลยคนงาน ต้องเข้าแถว1แถวครับพื้นที่5ไร่ต้องใช้คนงาน20คนเดินหน้ากระดานเรียง1ต่อ1สัปดาห์เพื่อที่จะเอาหญ้าออก เพื่อที่จะเอาหญ้าออกคนงานวันละ300จ่ายวันละ 6,000 นะครับ หายไปเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นต้องคิดเลย จ่าย 6,000 ไม่ไหวเว้ยก็ซื้อมาละไปซื้อกระสอบป่านมาช่วงนั้นเอ้ยยังประหยัดตังค์ไม่มีตังค์มานะครับ เอากระสอบป่านมาเลยคลุมคลุมคลุมโอ้ยได้ผลครับ ปลูกไปสักพักเกิดอะไรขึ้นฮะ สุดยอดของการสะสมของเชื้อราอันนู้นนั่นนี่นะครับแล้วก็มันย่อยสลายตัวเองได้ยากขึ้นเหมือนเดิมไหม เหมือนเดิมครับและเอาออกยากกว่าเดิมกระสอบป่านใครใช้ใช้ได้นะ ครับใช้ได้นะครับ แล้วก็มาปรับมาเป็นฟางข้าวฟางข้าวดีมาก ฟางข้าวดีมากคลุมดินได้ดีเก็บความชื้นได้ดี นี่คือฟางข้าวเพราะใครจะใช้ก็ได้นะครับเพราะว่า ความชื้นของมันเนี่ยต้องไม่น้อยกว่า40นะครับดินมันคลุมได้แล้วก็เก็บความชื้นได้อยู่ค่อนข้างยาวถ้าเกิดเจออากาศแห้งๆนะหลายพื้นที่อากาศแห้งมากเลยถ้าเมื่อไหร่ขาดน้ำไอ้พืชนี้นะครับเมื่อไหร่ขาดน้ำมันจะแกล่นนะ มันจะแกล่นแล้วมันจะเป็นตัวผู้อาการขาดน้ำของมันให้ตั้งแต่แรกปลูกเลยให้ดูสังเกตดูต้นฮะต้นปกติสีเขียว ยกเว้นบางพันธุ์ที่เป็นสีม่วง นะครับ ต้นมันปกติสีเขียวถ้าเมื่อไหร่ออกแดงๆเรื่อยๆออกม่วงโอ้โหนั่นเป็นตัวผู้แล้ว ตัวเองกลายพันธุ์เลยนะครับตัวเองเปลี่ยนเพศเรียบร้อยนะครับเพราะเงื่อนไขของอุณหภูมินะครับจะเป็นเรื่องสำคัญนะครับ หรือว่าใช้วัสดุคลุมดินอันนี้นะครับ ใช้พลาสติก ยางอันนี้ตัวร้ายเลยครับ ไอ้แปลงนี้กี่ไร่แปลงนี้5ไร่ฮะแปลงนี้5ไร่ รู้ไหมครับ ปลูกเม็ดลงไปสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ มันเป็นตัวผู้ประมาณ 70% เพราะอะไร เพราะว่าไอเนี่ยมันเก็บความร้อนฮะพลาสติกคลุมแปลง นะครับแก้ปัญหาคนงานฮะ คนงานไม่มีคนงานน้อยไม่ต้องจ่ายตังค์จ่ายงานค่าไอ้นี่ทีเดียว5ไร่หมดไปประมาณ 3-4 หมื่น 50,000 ประมาณ 50,000 นะครับค่าคลุมไอ้พลาสติกคลุมดินนะครับปรากฏว่าเป็นตัวผู้หมดเลยแล้วแกลน เพราะความร้อนสะสมที่อยู่ใต้ดินครับ รากเป็นกึ้งเลยครับรากไม่ขยายเลย ปลูกไปเดือนหนึ่งรากยังไม่ขยายรากยังอยู่ที่เดิม นะครับรากยังอยู่ที่เดิมนะครับเพราะฉะนั้น ต้องเปลี่ยนนะครับต้องเปลี่ยน นะครับ อันนี้ดินลักษณะของรากมันนะครับพูดถึงรากของมันนะครับรากอย่างนี้ดีไหมดีฮะ แต่ว่า นี่มันไม่เป็นอิสระเนาะเราปลูกในถุง นะครับปลูกในถุงใช้ระบบน้ำหยดน้ำหยดก็เดี๋ยวเราพูดถึงเรื่องน้ำนะครับ อันนี้ก็อยู่ในถุงพอเอารากมันออกมารากมันจะม้วนมันไม่ไปไหนครับถ้าอาหารเราไม่พอความชื้นเราไม่พอหรือเราให้เป็นน้ำหยด ประสิทธิภาพในการเจริญเติบโตก็ไม่ได้ ระบบน้ำก็เป็นอีกระบบหนึ่งที่สามารถที่จะทำให้มันเจริญเติบโตได้ดีนะครับ เพราะฉะนั้นในภาชนะปลูกที่เราทำมานะครับหลากหลายรูปแบบนะครับอุตริไปสั่ง AirPort มาจากเมืองจีน นะครับ บอกว่าดีใช่ไหมฮะ AirPort ก็คือมีรูให้อากาศเข้าไปมีอะไรให้อากาศเข้าไปก้นเปิดหรือก้นไม่เปิดก้นเปิดหรือก้นไม่เปิดมีปัญหาอีกเหมือนกันถ้าก้นไม่อันนี้ นะครับพวกนี้นะฮะอันนี้เราชำเนาะ เวลาชำเนี่ยสำคัญเลยอันนี้เวลาเราทำกระถางเนี่ยนะครับ เมื่อไหร่รากมันล้นอย่างนี้ปุ๊บต้องรีบปลูกลงดินเลยนะ ถ้าไม่รีบปลูกลงดินรากมันจะม้วนละข้างในแล้วมันจะแกลนนะครับเพราะฉะนั้นจังหวะเราต้องคือใครรักอาชีพนี้นะครับขอความกรุณารักมันจริงนะครับรักมันทุกวันรักมันนานๆนะครับแล้วเราจะได้ผลแต่ถ้าแบบ ฉันมีตังค์แล้วฉันอยากทำ คำแรกที่เจอก็คือเจ๊ง นะครับ มีตังค์แล้วฉันอยากทำจ้างคนอื่นทำ เจ๊ง นะครับเจ๊ง
โคโค่เมกะทรี น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นและน้ำมันงาขี้ม้อนชนิดแคปซูล ปรับสมดุลร่างกายคืนความสดชื่น น้ำดื่มอัลคาไลน์แมเนเจอร์แบบขวดสะดวกพกพา ออกกำลังกายเวลาไหนก็ได้ ใจกลางถนนรัชดาภิเษกต้องรัชดาฟิตเนส 24 ชั่วโมง